เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเรามีทั้งชุดแล้วเครื่องประดับเราก็มีครบแล้ว แล้วทำไมลุคมันยังไม่ complete สักทีล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ทรงผมนั่นเองค่ะ และคุณอยู่กับ BBiBew ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง BBiBew นะคะ บิวค่ะ บิวชอบแต่งโลลิต้าค่ะ วันนี้บิวจะมาสอนทุกคนทำผมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นทรงปลายหวานแบบนี้แล้วก็ม้วนผมนะคะ เราจะสอนทั้งหมด สี่ ทรงนะคะ ก็จะเป็นทรงที่เราทำบ่อยที่สุดในการแต่งโลลิต้านั่นเองค่ะ หรือว่าใครที่ชอบแต่งแฟชั่นแบบ kawaii เรียวซังกะตะจีไลเคเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็จะเป็นลอนผมแบบนางร้ายโชโจมังงะยุคแบบ แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะคะ มาเราไปเริ่มทำผมกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกที่ต้องใช้นะคะ ไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะ จะเป็นไดร์แบบไหนก็ได้นะคะ เราใช้แค่ step เดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะ ที่หนีบผมตรง Create Ion นะคะ รุ่น Elemea Curl นั่นเองค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ เป็นที่หนีบผมแบบลอน บิวใช้เป็น Create Ion อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Elemea เหมือนกันค่ะ เป็นขนาด ยี่สิบหกมิลลิเมตรค่ะ อย่างที่สามที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือหวีนั่นเองค่ะบิวแนะนำให้ซื้อเป็นหวีซี่นะคะ เอาไว้แสกผมนะคะ เราก็จะใช้หวีผมหน้าม้าแล้วก็ใช้แบ่งผมนั่นเองค่ะ อย่างที่ห้านะคะ ยางมัดผมค่ะบิวก็จะแนะนำเป็นทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็ซื้อเก็บไว้เลยนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นเส้นแบบหนาหน่อยใช้มัดผมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่หน่อยอย่างเช่นพวก ponytail หรือว่า twintail ก็จะแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเวลาเรามัด half twin หรือว่ามัดปลายผมเล็กๆ เช่นผมเปียหรือว่าผมที่เป็น detail เล็กๆ ก็จะแนะนำให้เป็นยางแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นยางเส้นใสนะคะ อันเล็กๆค่ะ ซื้อมาจากแอปส้มนะคะ มันเขียนว่าไม่กินผมก็ไม่รู้ว่าไม่กินจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็ซื้อมาใช้นะคะ ยางแบบใสเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่เวลาเรามัดผมมันก็จะไม่เห็นสียางนะคะ แล้วก็ดูไม่โดดเด่นเกินเครื่องประดับของเราค่ะ ไอเทมชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทุกคนซื้อมาตลอดนะคะ ก็คือสองสิ่งนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นเซรั่มนะคะ เอาไว้ใช้ก่อนที่เราจะหนีบผมเพื่อป้องกันความร้อนนั่นเองค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าบิวชอบของ Liese มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Liese Curling Iron Lotion นะคะ ส่วนชิ้นต่อไปนะคะ ไอเทมขวัญใจสาวๆไอดอลทุกคน สเปรย์ล็อกผมนะคะ เคปุ ทรี ดี Extra Keep กระป๋องม่วงในดวงใจนะคะ บิวก็ซื้อมาเป็นกระป๋องใหญ่สุดไปเลย ให้มันฉีดฉ่ำๆไปเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าผมที่ได้เนี่ยก็จะมีความแข็ง แล้วก็จะอยู่ทรงนานมากๆนะคะ แต่ว่ามันจะไม่แข็งเกินไปก็คือเราสามารถใช้หวีหวีได้ รุ่นนี้จริงๆเวลาขายเนี่ยจะมีขายสองแบบก็คือรุ่นที่มีน้ำหอมกับรุ่นที่ไม่มีน้ำหอมนะคะสำหรับใครที่แพ้น้ำหอมง่ายหรือว่าคนที่แบบไม่ชอบให้ผมมีกลิ่นเยอะนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นที่ไม่มีน้ำหอมจะดีกว่าค่ะ ใครยังไม่มีไปซื้อไว้นะคะ เริ่มแรกนะคะบิวก็จะสอนทุกคนทำผมหน้าม้านะคะ แล้วก็ทำปอยหวานก่อนค่ะ คือบิวอ่ะได้ inspire มาจากน้องชินคุจากโรเซนไมเดนนะคะ เป็นตัวละครโปรดของบิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะหยิบลุคนั้นมาใช้ในวันนี้นั่นเองนะคะ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าจะเซตทรงนี้เนี่ยเราต้องตัดผมหน้าม้านะคะ แล้วก็มีการเล่น layer ของผมด้านข้างก่อนนะคะ ถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าใครชอบเป็นฮิเมะ cut หรือว่าชอบเป็นหน้าม้าอย่างเดียวก็สามารถ skip ส่วนของปอยหวานไปได้เลยนะคะ step แรกนะคะก็ให้หวีผมหน้าม้าลงมาก่อนนะคะ ให้เราเช็คความยาวว่ามันยาวพอดีหรือเปล่านะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าหน้าม้าต้องยาวประมาณไหนนะคะ พอเราหวีลงมาแล้วเนี่ยบิวแนะนำว่าให้อยู่ระดับตาพอดีค่ะ ถึงจะม้วนออกมาได้แล้วก็ดูพอดีนะคะสำหรับบิวตอนนี้บิวตัดเป็นหน้าม้า see-through นะคะ มันก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แล้วก็ผมด้านข้างเนี่ยช่างก็จะตัดมาเป็น layer สไลด์แบบนี้นะคะ บิวก็สามารถเก็บไว้ทำปอยหวานได้นะคะ เราก็เลือกปริมาณปอยหวานที่เราถูกใจนะคะสำหรับบิวเนี่ยปกติบิวก็จะเลือกลงมาประมาณนี้นะคะ เราก็ต้อง balance ซ้ายขวานิดนึงนะคะ ส่วนผมที่เหลือที่ยังไม่ได้หนีบนะคะ เราก็มัดเก็บไว้ก่อนเพื่อความสะดวกนะคะ บางทีเวลาที่เราตื่นนอนมาเนี่ยแล้วผมอะมันจะมีความแบบปัดซ้ายปัดขวาของมันเองอยู่นะคะ ถ้าเราไม่จัดการตรงนี้ก่อนจะทำให้เวลาหนีบผมเนี่ยโคนมันจะแบบปัดไปปัดมาก็จะหนีบยากนิดนึงนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะทำให้หน้าม้ามันเปียกๆค่ะ จะเอาสเปรย์น้ำมาฉีดก็ได้หรือว่าจะแบบเอาน้ำแปะๆแปะๆผมตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้ reset โคนผมค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาเปียกประมาณนี้พอเน้นตรงโคนผมนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้เราก็ใช้ไดร์เป่าผมกันค่ะ บิวจะเปิดเป็นความร้อนแบบกลางๆนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะหนีบเราสระผมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำ step นี้ตอนที่ผมเปียกไปเลย แต่ว่าใครที่ไม่ได้ตื่นมาสระผมทุกวันนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำให้เปียกเฉพาะตรงที่เป็นโคนหน้าม้าแบบนี้นะคะ เราจะขยี้ขยี้ไปตรงโคนแบบนี้นะคะ เพื่อให้โคนเนี่ยมีการแบบ reset ทิศทางก่อน เวลาเราหนีบมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะหนีบทำแบบนี้ อาจจะดูยุ่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หวีกลับลงมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่โลชั่นกันก่อนนะคะ เพื่อกันไม่ให้ผมเราเสียค่ะ ก็จะถูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทั่วๆเลย ต้องใส่ให้ทั่วนะคะ อาจจะต้องแบ่งผมแล้วก็ใส่ด้านในด้วยนะคะ บางคนที่ผมมันมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้สระผมตอนเช้าเนี่ย แนะนำว่าให้พกเป็น dry shampoo นะคะ เอาไว้ฉีดโคนผม เพื่อลดความมันแล้วก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ วิธีใช้ dry shampoo เนี่ยก็คือฉีดลงไปบนโคนผมแบบนี้นะคะ ฉีดฉีดแล้วก็ใช้หวีหวีผมออกมานะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยกระจายตัวแล้วก็ดูดซับความมันออกไปก่อนค่ะ ให้หากิ๊บมาติดแยกผมไว้ก่อนค่ะ จะหนีบง่ายขึ้น ทีนี้เราก็หวีผมนะคะ แบ่งหน้าม้าลงมาได้เลย สเต็ปต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ที่หนีบผมตรงแบบนี้ค่ะ สำหรับอุณหภูมิที่ใช้ในการหนีบผมนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่าบางคนที่ผมเสียมากๆเนี่ย เราไม่ต้องใช้ความร้อนเยอะนะคะ แต่ว่าคนที่ผมดีมากๆเนี่ยมันจะหนีบไม่ค่อยติดค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าเราผมดีมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้สักแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ แต่ว่าถ้าผมเราแบบเหมือนบิวก็คือทำสีแล้วแบบมีความเสียหน่อยๆแล้วนะคะ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ องศากำลังดีค่ะยิ่งอุณหภูมิมันยิ่งสูงเนี่ยก็จะทำให้ผมของเรามันอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเสี่ยงต่อการทำผมเสียได้เหมือนกันค่ะทุกคน เราก็จะมาเริ่มหนีบกันนะคะ เวลาเราหนีบผมเนี่ยบิวแนะนำว่าใช้คู่กับหวีแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ผมเนี่ยได้รับการหนีบอย่างทั่วถึงนะคะ บางคนที่โปรมากๆเขาก็ใช้แกนม้วนนะคะ แต่ว่าบิวว่าหนีบตรงเนี่ยมันค่อนข้างชัวร์กว่าค่ะ เราก็จะดึงลงมาตรงๆแบบนี้ แล้วก็ม้วนตรงปลายแล้วค่อยๆลากลงมานะคะ มันอาจจะม้วนเกินจริงนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีเองค่ะทุกคน บิวก็จะชอบหักข้อมือตรงปลายนะคะ เพื่อให้หน้าม้ามีความม้วนตรงปลาย มันจะแบบเป็นตัว ซี ตรงปลายแล้วมันน่ารักอะค่ะ บิวชอบ แล้วก็เราจะลองหวีกระจายตัวน้องออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยผมจรออกมาค่ะ สำหรับใครที่ชอบปลอยหวานแบบตรงๆเนี่ย ก็สามารถปล่อยเป็นทรงนี้ได้เลย หรือว่าจะหนีบเพื่อสร้างความ balance ของผมก็ได้ค่ะ การใช้ที่หนีบตรงเพื่อมาทำผมม้วนเนี่ยเขาเรียกว่าการทำผมม้วนแบบ ribbon นะคะ ก็คือเหมือนรูดเพื่อให้ผมม้วน รูดด้วยการแบบหักข้อมือแล้วก็บิดออกมาเพื่อให้ผมม้วนไปทีละนิดทีละนิดจนมันกลายเป็นลอนนะคะ ก็อาจจะต้องใช้การฝึกนิดนึงทุกคน ครั้งแรกๆมันอาจจะยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝึกไปก่อนนะคะ เวลาบิวหนีบผมด้านที่บิวไม่ถนัดเนี่ยบิวก็จะหนีบเป็นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนออกค่ะ ม้วนออก บิดออกมาสักรอบสองรอบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆหนีบ ดึงผมลงมาช้าๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ผมลอนแบบนี้เลย ก็จะหนีบจากโคนๆเลยนะคะ หมุนสองรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลากออกมานี่นะคะ เราก็จะได้ผมม้วนแบบนี้เลย ทุกคนอาจจะรู้สึกตกใจนิดนึงเวลาที่เราม้วนเสร็จนะคะ มันก็จะแบบเด้งเวอร์แบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาหวีจัดทรงกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้ปลอยหวานเนี่ยอยู่กับเรานานขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าเวลาหนีบเสร็จเนี่ยเราปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยหวีนะคะ จะทำให้ผมเนี่ยอยู่นานมากขึ้นค่ะ มันก็จะทน ถ้าเราหวีหน้ามาเรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจนะคะ ก็สามารถหนีบซ้ำได้ค่ะ บางทีบิวก็จะหนีบเพื่อให้หน้าม้าตรงปลายๆแบบนี้มันเบลนเข้าไปหาปอยหวานนะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าตรงไหนของหน้าม้ามันยังไม่พอดีเนี่ยก็อาจจะจับช่อออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบเพิ่มได้ค่ะ บางคนก็จะแบ่งหน้าม้าออกเป็นสองชั้นก่อนที่จะหนีบนะคะ ในกรณีที่หน้าม้าหนามากๆนะคะ แบบนั้นก็จะทำให้ได้วอลลุ่มหน้าม้าที่ดีกว่า แล้วก็ใช้หวีนะคะ จัดเป็นทรงหน้าม้าที่เราชอบค่ะ ปกติแล้วเนี่ยบิวก็จะจัดนะคะ ให้มันปิดคิ้วนิดนึง หลังจากที่เราจัดหน้าม้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สเปรย์ฉีดล็อกนะคะ แล้วก็ต้องฉีดห่างๆนิดนึงนะคะ ก็มือปิดตาไว้แบบนี้ กั้นหายใจด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตรงปลอยหวานนะคะ ฉีดลงบนนิ้วแบบนี้ จึ๊ดจึ๊ดนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ ค่อยๆจับ แล้วก็ลูบผมลงไปนะคะ ถ้าเกิดเราอยากเก็บผมหน้าม้าให้มันไม่แตกนะคะ ก็ใช้สเปรย์ฉีดลงบนหวีนะคะ แล้วก็อาจจะหวีจัดแต่งตรงปลายๆ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้หน้าม้าติดกันยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้อยู่ทรงไม่แตกทรงง่ายค่ะ เราอาจจะเก็บได้แบบนี้นะคะ ก็ฉีดลงบนนิ้ว ชึดๆ แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ลูบลงไปตามหน้าม้านะคะ ให้มันติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยน้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเสร็จขั้นตอนในการทำหน้าม้าแล้วก็ปอยหวานไปแล้วนะคะ เราไปดูกันที่ทรงต่อไปเลยค่ะสำหรับหน้าม้าแล้วก็ปอยหวานอันนี้นะคะ จะเป็นพื้นฐานของทุกทรงที่บิวจะทำในทรงต่อไปนะคะ ใครที่ทำหน้าม้าเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนคลิปไปในทรงที่อยากจะทำได้เลยค่ะ แต่ว่าบิวจะเริ่มหนีบจากทรงแรกกันก่อนนะคะสำหรับทรงแรกนะคะ ที่บิวจะมาสอนทุกคนก็คือการหนีบผมแบบ S-curl นั่นเองค่ะ หรือว่าหนีบผมธรรมดานะคะ เริ่มแรกเราก็มาเริ่มกันที่ใส่น้ำยากันความร้อนกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ลูบลงไปบนผม อย่าลืมลูบด้านในด้วยนะคะ ยิ่งเราแบ่งผมแล้วก็ลูบทีละชั้นได้เลยก็จะยิ่งดีค่ะบิวก็จะแบ่งผมไว้หลังใบหูแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวปลอยหวานเนี่ยไว้ข้างหน้าเสมอ เพราะว่าเวลาเราใส่ accessory lolita ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าเราต้องแบบมีการคาดผม หรือว่ามีการคาดตัว headdress นะคะ ไว้ใต้คางแบบนี้ เราก็เลยต้องเว้นพื้นที่ไว้สำหรับน้องนั่นเองนะคะ ใช้ยางเก็บผมแบ่งผมออกเป็นสองชั้นก่อนนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งหัวเลย แบบนี้มัดมั่วๆไปเลยก็ได้ค่ะ เราก็จะแบ่งผมออกมาเป็นด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เพื่อให้เราหนีบสะดวกสำหรับอุณหภูมิที่เราจะใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เวลาหนีบลอนเนี่ยบิวใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าเวลาหนีบหน้าม้าหน่อยนึง ปกติบิวใช้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ทรงแล้วก็หนีบได้เร็วขึ้นทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าผมมันก็จะเสียมากขึ้นเหมือนกันค่ะสำหรับผมทรงนี้นะคะ เวลาบิวหนีบเนี่ยบิวก็จะหนีบลอนเป็นแบบลอนออกจากตัวทั้งสองข้างนะคะ มันก็จะมีความหวีข้างนอกแล้วผมก็จะยังดูเป็นทรงอยู่แล้วมันก็จะไม่แตกตัวนั่นเองนะคะ บิวก็จะเริ่มหนีบจากผมด้านในสุดค่ะ เราก็จะแบ่งมันเป็นช่อช่อเล็กๆนะคะ อย่าหนีบเยอะนะคะทุกคน ถ้าเรายิ่งแบ่งออกมาเป็นลอนเล็กๆ มันก็จะยิ่งหนีบได้ทั่วถึงมากขึ้นนะคะ ตรงปลายๆบิวก็จะหนีบแค่ม้วนทีเดียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็นับ ห้า วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็ค่อยๆไปที่ช่อต่อไปนะคะ หมุนสองครั้ง หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็รอ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ค่อยๆออกมา ทีละนิดนะคะ ค่อยๆทำไปทีละปอยนะคะ ตรงปลายเราไม่ควรจะหนีบนานนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีความแบบแห้งเสียได้ง่ายกว่าส่วนอื่น ให้รูดผ่านไปเลยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปจับลอนที่ม้วนเสร็จนะคะ ให้เราปล่อยทิ้งไว้ก่อน ให้น้องเย็นก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความคงทนของน้องมากขึ้น อีกข้างหนึ่งเราก็จะเริ่มหวี แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะ เราก็จะมาม้วนชั้นต่อไปกันค่ะ เราก็จะแบ่งซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ เราก็เริ่มหนีบจากผมด้านหน้าไปด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นช่อเล็กๆ ทีนี้เราก็จะหนีบหมุนออกจากตัวเหมือนกัน แต่ว่าหนีบสองทีนะคะ ทรงที่เสร็จออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มอีกข้างค่ะ อ่ะ ก็ม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าเฮ้ยมีปอยไหนมันยังไม่ได้ม้วนหรือเปล่า หรือว่าเหลือแบบนี้นะคะ เก็บน้องขึ้นมาม้วนใหม่ได้นะคะ พอน้องเย็นแล้วนะคะ เราก็สามารถหวีออกมาได้เลย แบบนี้นะคะ เวลาเราใส่เครื่องประดับผมนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เอาผมมาทัดหูไว้ข้างหลังนี้นะคะ จะช่วยให้ headdress มันอยู่ตัวมากขึ้น แล้วก็หลุดยากขึ้นนะคะ ด้านหลังก็สามารถไว้อย่างนี้ได้เลยสำหรับทรงต่อไปนะคะ ใครที่ยังม้วนผมไม่เป็นนะคะ เลื่อนไปดูทรงก่อนหน้านี้ก่อนค่ะ เราจะสอนม้วนผมกัน สำหรับคนที่ม้วนผมเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ทรงต่อไปที่เราจะมาทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ทรง half up นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นทรงที่ให้ความรู้สึกแบบคุณหนูคุณหนูหน่อยนะคะ มัดผมตั้งแต่เหนือใบหูขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมัดแบบนี้ โพนี่เทลครึ่งหัวนะคะ เขาเลยเรียกว่า half up นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยผมลงมานะคะแบบนี้ แล้วก็ดึงดึงผมตรงนี้ให้มันมีวอลลุ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะเซตทรงนี้ก็สามารถฉีดสเปรย์ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วง่ายมากนะคะ ก็แนะนำว่าให้มัดผมก่อนที่จะม้วนผมนะคะ มันจะได้จัดทรงออกมาได้ balance มากกว่าค่ะ ทรง half up เนี่ยก็จะเหมาะกับ accessory อย่างโบใหญ่ๆแบบนี้นะคะบิวก็จะติดไว้ข้างหลังเลย มีโบด้านหลัง ก็จะมีความ casual กว่าใส่ headdress หรือว่าพวกที่คาดผมนะคะ ทรงต่อไปที่เราจะสอนกันก็จะเป็นทรง half twin tail นั่นเองนะคะ ทรงยอดฮิตของเหล่าไอดอลสำหรับการม้วนผมเราก็จะม้วนเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะได้ลอนที่ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้มัดผมก่อนแล้วค่อยม้วนจะดีที่สุดนะคะ ให้ใช้เป็นยางแบบใสนะคะ เพราะว่าผมที่ได้เนี่ยก็จะมีฟอยล์ที่เล็กกว่านะคะ เวลาเรามัด half twin เนี่ย position ของจุกผมที่ดีที่สุดนะคะ เฉียงจากจมูกและตาขึ้นไปแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ จะน่ารักแล้วก็เพิ่ม volume ผมได้ดีที่สุดค่ะ เฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ใช้หวีหวีไปแบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ ใช้หวีหวีเข้าไปนะคะ อย่าลืมเล็งให้มันตรงกับอีกข้างนะคะ Half Twin Tail ก็จะทำให้ผมมี volume หนาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราใส่เครื่องประดับผมก็จะทำให้ดูผมเยอะขึ้นมาเลยค่ะ บางคนก็จะหนีบเป็นลอน mermaid หรือว่าเป็นลอนเข้าก็น่ารักเหมือนกันนะคะสำหรับทรง Half Twin Tail นะคะบิวก็แนะนำว่าให้ติดเป็นโบติดผมนะคะ ที่เป็นกิ๊บแบบนี้ก็จะติดเข้าไปได้ง่ายค่ะ เราก็จะหนีบไว้ด้านบนสองข้างนะคะของตัว Half Twin Tail ได้เลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความน่ารักได้มากขึ้นค่ะหรือว่าใครที่อยากจะใส่ headdress ลงไปก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความติดๆนิดนึงนะคะ เราก็อาจจะต้องเอาโบออกหรือว่าไม่ต้องเอาโบออกก็ได้ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ มันก็จะได้ลุคแบบนี้นะคะ ผมเราก็จะดูหนาขึ้นมาเลยค่ะ ไปทรงต่อไปกันเลยนะคะสำหรับทรงต่อไปนะคะ ก็เป็นทรงสาวน้อยยอดฮิตที่ทุกๆคนน่าจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นทรงที่ให้ความเป็นเด็กมากๆ ก็คือ Twin Tail นั่นเองค่ะ Twin Tail นะคะ ก็จะเป็นทรงที่ทำง่ายมากๆนะคะ แต่ว่า point ของการทำ Twin Tail นะคะ ก็จะแตกต่างกันอยู่ตรงที่องศาในการมัดค่ะ อย่างเช่นมัดสูงเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กมัดต่ำลงมาก็จะยิ่งดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ทรงที่ยอดฮิตที่สุดนะคะ ก็จะเป็น Twin Tail ที่อยู่หลังใบหู เพราะว่าจะเป็นทรงที่สามารถใส่ headdress ในโลลิต้าได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามัดสูงไปบางทีมันก็จะติดใช่ไหมคะบิวก็เลยจะแนะนำว่าให้มัดอยู่ที่หลังใบหูแบบนี้ค่ะ เราใช้เป็นยางเส้นใหญ่นะคะ หลังใบหูตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นองศาที่ทำง่ายนะคะสำหรับใครที่จริงจังเรื่องการม้วนผมเนี่ยบิวก็แนะนำว่าให้ม้วนหลังจากที่เรามัดผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะดีกว่า แต่ว่าวันนี้บิวม้วนก่อนนะคะ แล้วก็ดึงๆนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ริบบิ้นติดผมนะคะ ติดเข้าไปก็จะน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้ทรง twintail นั่นเองนะคะ ทรง twintail เนี่ยก็เหมาะกับการแต่งโลลิต้ากับทุกเครื่องหัวเลยค่ะ ก็สามารถใส่เครื่องหัวเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ ก็จะออกเป็นแบบนี้ วิก็จะชอบไว้หลังใบหูนะคะ ลุคที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไหนใครชอบผมทรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะที่อยากจะหาวิธีทำทรงผมนะคะบิวก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณผู้ชม ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บิวด้วยนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย